วันนี้จะพามาทำเมนูแซ่บๆอีกแล้วผมพอดีแฟนไปได้หน่อไม้มาจากพี่ที่โรงงานนะครับผมพอดีญาติเขาส่งมาให้เยอะเขาก็เลยแบ่งมาให้แฟนก็แฟนก็เลยบอกว่าเอ้าอยากกินหมกหน่อไม้จังเลยเราก็เนาะทำก็ทำไม่เป็นอ่ะแต่ในเมื่อแฟนอยากกินเราก็ต้องทำให้ได้อันนี้ไม่ได้ไปดูสูตรที่ไหนมาเลยครับแค่นึกจินตนาการเอาว่าอ๋อมันหมกหน่อไม้มันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็เออ ก็ต้องคิดว่าเรามีมีพรสวรรค์ทางด้านทำกับข้าวนะเพราะว่าก็ก็ถือว่าเราทำได้ทุกอย่างอะอยากกินอะไรก็ทำได้มันก็แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอื่นก็งูปลาปลาไปครับแต่เรื่องทำกับข้าวนี่ต้องยกให้แชมป์เลยแชมป์ทำได้ทุกอย่างจริง <laughs> ชมตัวเองเกินไปแล้วบักแชมป์กินได้หรือเปล่าไม่รู้อะแล้วก็นำหน่อไม้ไปเคี่ยนเคี่ยนเสร็จแล้วก็มาล้างคั้นสักนิดนึงก่อนนะครับผมเพราะว่ามันจะมีความหืนแล้วก็ความเปรี้ยวนิดๆอ่ะเสร็จแล้วก็มาใส่น้ำยะนางแล้วก็มาค้างไฟไว้เลยนะครับผมแล้วก็มาหั่นสามชั้นหน่อไม้นิดนึงแต่สามชั้นเป็นกิโล <laughs> อ่ะก็หั่นไปเป็นชิ้นพอดีคำนั่นแหละครับผมก็จุกๆกันไปเลยสามชั้นของเราพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาซอยตะไคร้ตะไคร้นี่ก็ซอยหยาบๆอันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เราจะไปตำใส่ไปในหมกของเรานะครับผมแล้วก็หอมแดงเอาไปปอกเปลือกล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับผมแล้วก็มาผ่าครึ่งสักนิดนึงถ้าเราไม่ผ่ามันก็จะกระดอนมาโดนลูกตา <laughs> อ่ะพอเสร็จแล้วก็นำพริกขี้หนูสวนแล้วก็พริกจินดาลงไปตำนะครับผมไม่ต้องแหลกมากนะครับผมเพราะว่าเราจะค่อยๆตำไปทีละอย่างอ่ะ พอตำพริกพอหยาบๆแล้วก็กรอบตะไคร้มาเลยกรอบโกยมาเลยเทใส่จวกไปอ่ะอันนี้ก็ตำพอหยาบๆไม่ต้องแหลกมากเพราะว่าเราใส่หอมไปปิดท้ายอีกหนึ่งรอบอ่ะเรียบร้อยครับผมพอตำเสร็จแล้วก็ขูดออกมาให้หมดอย่าให้มันเหลือติดสากไปเด็ดขาดเสียดาย <laughs> คนขี้เหนียวอย่างเราแต่ให้เหลือเด็ดขาดอ่ะพอเสร็จแล้วก็มาโกยโกยโกยลงไปเลยครับผมพอใส่ไปในหม้อที่เราไปค้างไฟแล้วมันก็จะเย็นแล้วนะครับผมแล้วก็นำน้ำไปล้างๆล้างๆนะครกสักนิดนึงแล้วก็ใส่สามชั้นของเราลงไปแล้วปรุงรสด้วยชูรสหนึ่งความไปทั้งกระปุกเลยไม่มันไม่ได้เยอะนะมันจะหมดแล้ว <laughs> อ่ะแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำปลานี่อัญเชิญไม่เหรียญไม่เหรียญนี่แซ่บนะเป็นสปอนเซอร์นะไม่เหรียญอ่ะแล้วก็ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวสามช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งข้าวเจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะเพราะว่าเราไม่มีข้าวเบื่อเราเราก็เออมันยุ่งยากแล้วก็เอาสูตรนี้ดีกว่าสูตรที่เราเคยกินอ่ะเคยเห็นแม่ทำ แล้วก็โคเลโคเลให้เขาเข้ากันจักหน่อยแล้วก็โรยด้วยพริกขี้หนูสวนนะครับสีแดงๆเนี่ยตกแต่งไม่ได้กินหรอกกินไม่ไหวเผ็ด <laughs> อ่ะก็คลุกเคล้าแล้วก็มาค้างไฟแล้วปิดไปเลยครับทิ้งไว้จนเขาได้ที่เอาเปิดมาดูอีกทีโอ้โหมีกลิ่นไหม้หน่อยๆ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วก็หอมกับใบมะกรูดนะครับผมใส่ลงไปแล้วก็มีใบแมงลักด้วยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายไว้ถ่ายไม่ทันเพราะว่าอะไรเนาะ ความจำเต็ม <laughs> มันตัดไปก่อนก็เลยต้องไปไล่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 ลบอ่ะแต่มันก็ไม่ทันแล้วเนาะเพราะว่าเราใส่ไปแล้วมันเสร็จเรียบร้อยไปแล้วอ่ะก็นี่ก็จะได้เวลาไปทำงานแล้วก็เลยมาไม่ได้กินแล้วแหละอ่ะก็ตักห่อไปเลยครับผมเรียบร้อยแล้วก็ใส่กล่อง ข้าวน้อย <laughs> แต่ไม่ได้ฆ่าใครนะกล่องข้าวน้อยนี่กล่องข้าวน้อยตัวเองห่อให้ตัวเองไม่มีค่าใครอ่ะตะมุตะมิไปเลยครับผมอ่ะเสร็จแล้วก็มาใส่กระเป๋าหลุยส์วิกตองของเราแล้วก็ขวดน้ำที่ขึ้นสนิม <laughs> อ่ะโอเคอร่อย very good